นางเอก
แอดมินแอดมินแอดหมาไปทางไหนเนาะเนาะ
โบโยค่ะแม่หนีไปแล้ว งานมันเมื่อยเพิ่นว่ามันหนักมันเมื่อยหนีไปแล้วค่ะ
นี่ เอาหนีมาหยังไว้แท้หัวตะมาหัวตะมาสิหนีไว้หยังไว้แท้
แอดมินเพิ่นกำลังมา
ฮะ
ว่าน
ไปไสคือบ่มีจักคนน่ะ
เพิ่นไปเข้าห้องน้ำ แอดมินเพิ่นไปเข้าห้องน้ำ
เอาดูแลกันเด้อกินข้าวกินน้ำไปไสมาไสก็ดูแลกันเด้อ
ครับ ครับผม
ผู้น้องคือผู้นุงผู้อ้ายล่ะ
บอกเราเด้อ บอกเราเด้อ
เป็นน้องอยู่ครับ
เป็นน้องแต่ว่าตัวใหญ่ใช่ไหม
ถ้าเราอยากได้เมียก็บอกเราเด้อ
นี่ <laughs>
รับสมัครผัว
ข่อยเมื่อยข่อยเมื่อยน้ำซอ
โอ้ยเนาะ
รับสมัครแม่หนูโสดหนูโสด
โสดแม่มหยังเนาะ
บุย
โดน มินดอก
<laughs>
ก็โสดเนาะให้ลูกโสดลูกเต้าโสดน้ำแน่แม่
เออ คันผู้ใดมาก็สิเอาเป็นผัวเบิดมันก็โพดไปดอกกูก็บ่ส
ได้บ่บัดนี้
วันนี้สวยจังเลยอ่ะ
วง เอาก็สวยซุมื้อนั่นล่ะจน
สวยมากมายเลย
สวยไปสวยมาสวยจนว่าค่ำ
สวยสวยสวยทรงนี้สวย
มักอีกชุดหนึ่งแล้วตีฟาร่าอะไรจังงาม
เออทรงนี้เข้าหน้ามากเลย
ชุดตีฟาร่าอะไรจังงามก็แม่
จะแม่นเพิ่นอันนี้เนาะเพาะ
สวยเด้อ
มันจะมีชุดหนึ่งอ่ะ
เลิศซะแม่นแตน
ว่า
มันจะมีชุดหนึ่งที่แม่ตีฟาร่าชุดนั้นน่ะสวย
โอ้ยก็ถ้าทำท่ามาย่องเนาะอยากได้หยังเนาะการใช้วิไลศิลป์แม่ใหญ่ไล่ไหตีนี่
จัก
ก็
<laughs> แม่ใหญ่ไล่ไหตี
บอกว่าจากไหนยังดอก งามอีหลีงาม
<laughs> เอออุ้ยโพดเลยเนาะ โดมโดม ไอ้โดมมาเอาปลาแดกมาเอาปลาแดกปลาดาก ปลาแดกบอง ฮ้อนพี่น้องกินข้าวกับปลาแดกบองกับอันตอนไก่ก็มีแต่ไก่โพดโพ ไก่ก็มีแต่น้ำน้ำน้ำ <laughs> ข่อยกินสองสามคำ
เนี่ยกินแล้วแล้วมันบ่ครับ
มันโพดเอายกไปเลยเอาไปแบ่งเพื่อนเขาด้วย แต่ว่าเอากระปุกล้างมา
อ๋อ นี่เหรอแม่
ยกไปเลยลูก เอาแบ่งเพื่อนเขาด้วยนะ รีบกินให้มันหมดมัน2 วันแล้ว มัน2 วัน2 วันแล้วมันจะกินไม่หมดมันกลัวมันเสีย เออเอาไปแบ่งเขาด้วยแบ่งคนโน้นคนนี้ให้มันหมดแล้วก็ล้างกระปุกมาให้แม่ คอยกินสองสามคำหนึ่งฮะ แข็งแก้วนึงก็เฮ็ดเอาตลก มีบ่หยุดบ่เอือด เรียบเลยวันนี้น่ะ เอ้าน้องอันน้องแป้งน้องไม้ไปไหนอะ
เพิ่นอยู่หน้าเวทีมั้งครับอยู่หน้าเวทีอยู่
เหรอ ไม่เห็นนางมาเพ่นพ่านข้างหลังเวทีเลยอะ
แก เพิ่นอยู่กับไอ้หมอง ไอ้
เสื้อน้ำ
มิกไหม
น้ำมาอยู่
เหรอ โอ้ยแอดมินข่อยก็บ่เห็นแอดมินข่อยก็มาแล้วล่ะแต่ว่าไปทางไหนบุสิแม่นอยู่ทางหน้านำกันพุ่นล่ะคิดว่า
ครับ
แอดมินข่อยก็อยู่ไสบุ บอกว่าทำสถิติให้ได้นะแอดมินข่อยน่ะ
โอ้อากาศร้อนแม่
ผู้ใดก็สู้บ่ไหวเดะเนาะมันร้อนเนาะ
มันร้อนแรงบัดนี้มันก็สิถือโทรศัพท์ออกมาใส่แดดหน่อยหนึ่งมันก็บ่ได้ละ
เออ โทรศัพท์ก็ร้อน
ร้อนบัดนี้เปิดพัดลมพัดลมก็พัดลมร้อน
พัดลมก็พัดร้อน
ครับ
ใจคนก็เลยร้อน มีแต่แนวร้อนร้อน
แต่ว่าร้อนร้อนก็แดดก็แม่นคนล่ะครับใจคนล่ะครับ
โอ้ยร้อนร้อน
คันเราเย็นมันก็เย็นปวด ต้องไฟล่ะ
ข้อยสิไปอาบน้ำอยู่เดี๋ยวนี้น้ำก็ร้อนพะนะเขาว่าสิบ่ได้เอาน้ำแข็งไปใส่บ่
แม่นย้านแม่นจั่งซั้นล่ะแม่
น้ำแข็งฟรีมีบ่น้อมื้อนี้ <laughs> มื้อคืนมีน้ำแข็งฟรีเดะข้อยได้เอาน้ำแข็งไปใส่เดะอาบน้ำ
ครับ
ข้อยได้เอาน้ำแข็งไปใส่ถังเดะข้อยไปอาบดอนมื้อวานนี้
ครับ
ใส่จนว่าเย็นจนว่าขนคิงลุก เออ
ต้องหาน้ำเย็นๆอาบแล้วแม่เนาะ
เย็นหลายก็บ่ได้เดะเราอยู่ร้อนร้อนแล้วเราไปอาบเย็นอีก
ครับ
เปลี่ยนแปลงอีกแล้วบัดนี้
ไอเดะบัดนี้ปรับสภาพบ่ทันก็ไอ
โอ๊ยปรับสภาพนำบ่ทันข้อยละโอ๊ยๆๆ
มื้อนี้จังหวัดร้อยเอ็ด
พี่เวอร์ เดี๋ยวสิเอามาให้เด้อชุดนั่น สั่งสูทมาแล้วแต่ว่าอีเวอร์มันอยากได้ก็เลยสิให้มันขายต่อให้มันเลย <laughs> ชุดสวยๆ นางอยากได้ เป็นตาผ่านบ่แอดมินใหม่หั้น
ได้ครับ
แอดมินใหม่เป็นตาผ่านไหม
ที่เพิ่นมานั่นเพิ่นมีความสามารถหลายอยู่ครับเพราะว่าเพิ่น
บ่
มาคล้ายๆเฮ็ดตัดต่อคลิปนะครับ
อ๋อ
ตัดต่อคลิป ถ่าย ตัดต่อคลิปที่ว่าเฮ็ดกับพี่นิกกี้นะครับเพิ่นก็สิตัดต่อช่วยกันจั่งซี้นะครับ
อ๋อ
หน้างานก็สิเป็นผมกับแอดมิน
อื ม เอาลองดู
แป้งไม้แล้วก็
ลองดูเก่งไม่เก่งเป็นไม่เป็นก็ลองดูมาใหม่นะ
ครับ
<laughs> สิทนความร้อนได้บ่ <laughs> จะทนความร้อนได้ไหม
สู้ๆเอานะครับ
เออ ก็บอกกันเอาล่ะมาใหม่อดเอาเด้อลูกก็ว่าไปซะตั่ว
ครับ
น้องนุ่งก็ได้ อดเอาอ้ายก็คือกันนั่นล่ะอ้ายก็ร้อนคือกันเมื่อยคือกันแต่ว่าอ้ายก็อดเอา เพื่อความอยู่รอดปลอดภัย <laughs>
เฮ็ดงานบ่มีหม้องใดดอกแม่บ่เมื่อยเนาะ
ใช่ การทำงานไม่มีที่ไหนไม่เหนื่อย
แม่น
มันก็เหนื่อยหมดนั่นแหละ ขออย่างเดียวให้เราอดทนเอา
คือพ่อโจเพิ่นเว้าว่าคันบ่อยากเมื่อยก็นอนอยู่เรือน
เอานอนอยู่เรือนก็เมื่อย
นอนอยู่เรือน เมื่อยคือเก่าอีก <laughs> อยากสบายก็นอนอยู่เรือนอยู่เรือนก็บ่สบายอีกคือเก่า
เออ อยู่เรือนนี่นอนหลายก็เมื่อย
ซ้ำบ่หนำบ่สบายนำบ่สบายใจนำสิหาเงินหม้องใดใช้ก็นอนอยู่ซื่อ
เออ อยู่เรือนก็นอน นอนอยู่เรือนก็บ่สบายคือเก่าก็เมื่อย
ครับ
เมื่อยแล้วก็แถมบ่มีเงินใช้เดะ
ครับผม
เออนั่นล่ะ
อันแฮ่งแต่สิทุกข์กว่าเก่าคือ
แม่น
หาเงินบัดนี้คนเรามันต้องอยู่ด้วยการกินข้าวกินน้ำเนาะคันบ่ได้เฮ็ดเวียกสิเอาเงินใดล่ะซื้อข้าวสาร
แม่น
แม่นครับ
อยากหยังก็สิเมื่อยเลียลิ้นแลบๆอยู่หั้นแหล้ว
แม่น
อันนี้เรามีงานทุกมื้อถือว่าบุญแล้วเดะ
ถ้าบ่นำบาง
ถือว่าเป็นบุญแล้ว
ครับถ้าบ่นำบางเทื่อฮอดสิบ่มีฮอดน้ำกิน <laughs> ซุมื้อแต่ก่อนกินน้ำมันนี่เนาะแม่เนาะกินน้ำฝนก็กินได้เนาะ
ใช่
แต่เมื่อซุมื้อต้องซื้อน้ำถังแล้วบัดนี้
ซื้อน้ำถังกินจนฮอดมื้อตายพู้นแหล้ว
ครับ ยุคสมัยมันมาจั่งซี้
แม่น ซื้อกินตลอดแต่แม่ก็ยังซื้อ แม่ก็สั่ง สั่งเทื่อละ10แพ็ก20แพ็กมาตั้งไว้
ตอนน้อยๆผมเข้าไปวัด ผมก็ยังได้กรอกน้ำขวดให้หลวงพ่อขวดโค้กขวดเก่าเปล่าซุมื้อมีแต่น้ำแพ็ค
บ่ว่าสิเป็นคนบ่ว่าสิเป็นพระบ่ว่าสิเป็นโยมเดี๋ยวนี้กินคือกันหมดล่ะ
ครับ คือต้องซื้อน้ำอย่างเดียว
มันเป็นตามยุคตามสมัย คิดว่าเอาเด็กน้อยแต่กี้น่ะก็กินน้ำถังนี่ แม่จะมีกระติกให้เขาตอนแม่เป็นผู้บริหาร มีกระติกเล็กๆอะเหมือนแบบเนี้ยเห็นไหม
ครับ ครับ
กระติกส่วนตัวเราต้องซื้อมาแจกเขา เป็นเล็กๆอะ
สวัสดีครับมาหยัง
สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ
แม่สุภาพ
สวัสดีค่ะ
ไอ้คำมอดอยู่ไส
ไอ้คำมอดติสวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
จ้า อันเมืองอยู่นี่
อันแม่สิเอาหยังให้พ่อหมอดเนาะ
มีพระอาจารย์นี่
อ๋อค่ะค่ะ
พ่อหมอด
เอาเรามาแต่ละมื้อเราอยู่ไสล่ะแอด
อ๋อ
เนี่ยอยู่นี่
มิน
ไอ้
ว่าจังซี่แต่ว่าคันอยู่นี่อยู่ใน
ผู้ที่ว่า
โอ้เดินไปค่ะ
นี่ล่ะ
เอารถให้พ่อหมอด
ถ้างั้นแม่ก็เดินไปไปถามดูค่ะ เพราะว่ารถเขาจะจอดเขาจะอยู่ที่รถเขาปิกอัพ
พ่อหมอดมันอยู่
จ้า
เขาค่ะ
อยู่ในนี่บ่
โทรหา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 หรอก
บ่มีเบอร์
ผม
โทรหา
เลยแม่
ฮู้อยู่
ไปย่างไปเลยย่างไปเลย
มันอยู่นี่
ทางไหนล่ะนี่
มันอยู่หม้องนั้น
โอ้ย่างไปทางนั้นพัน
แต่ว่าต้องออกข้างนอกเลยครับ
ไปย่างไปย่างไปก็ถามไปเรื่อยๆแม่
ออกข้างนอกมันอยู่มุ
เดินไปเดินไปถามไปเรื่อยๆ
มทางเลย ครับครับ
นี่ค่ะ
สวัสดี
เพราะว่า
เมือง
ค่ะ
รถเพิ่นอยู่หม้องเดี๋ยวแอดมิ
ตะแหลกด้วยคุณแม่
ค่ะช่องครัวลำเพลิน
น
แม่นลูก
ค่ะ FC ตัวยงพะนะ
แม่สุภาพแม่นเมืองตั้งแต่แม่จำรูนไกรสอน
คุณแม่อะไรเนี่ย มาจากไสละแม่
บ้านนี่ล่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
จ้า
ที่ติดตาม
นี่ผมสิพา
น้องเบียร์
ช่องครัวลำเพลินแล้วก็
แล้วก็น้องอุ้งอิงตั้งแต่ไปนู่นแหละแรกๆเลย
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ คุณแม่ คุณแม่อะไรนะ
แม่จำรูน
แม่จำรูนจักปีละแม่เจ้า
ไกรสอน 72
72โอ้ เจ้าอายุมั่นขวัญยืนอยู่ตัวนี้
เมียอยู่ด้วยค่ะ
เอาไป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  <laughs> อยู่รอดปลอดภัย จัก ถามเอาแม่ ถามเอามันอยู่คนละเต้น คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้องค่ะ คลิปหน้าจังเบิ่งกันใหม่ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ